สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้นะคะ เรามาเริ่มบทที่ 7 นะคะ เรื่องรูปสี่เหลี่ยม นะคะ เมื่อวานคุณครูให้นักเรียนดูคลิปนะคะ วิดีโอที่เกี่ยวกับชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ให้นักเรียนทำ ใบงานที่ 7.1 นะคะเดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะไปเฉลยใบงานนะคะ เรามาทบทวนนะคะว่าชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม ชนิดต่างๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รูปแรกนะคะ รูปสี่เหลี่ยมภาพนี้นะคะ มีด้านตรงข้ามที่ ยาวเท่ากันเห็นไหมคะ ด้านนี้ นะคะ ด้านนี้ ยาวเท่ากับด้านนี้นะคะ และด้านนี้ยาวเท่ากับด้านนี้ ก็คือด้านที่ตรงข้ามกันนะคะ เหลืองตรงข้ามกันใช่ไหมคะ ยาวเท่ากันนะคะ ชมพูตรงข้ามกัน ยาวเท่ากันนะคะ มุม มาดูมุมนะคะ มุมของ มุม ผู้เปลี่ยนสีปากกาแป๊บนะคะ มุมค่ะ มุมทั้ง4ด้านนี้ค่ะ มุมตรงนี้เห็นไหมคะ เครื่องหมายแบบนี้คือเครื่องหมายมุมฉากนะคะ มุมฉากก็คือมุมที่มีขนาด 90 องศานะคะ สี่เหลี่ยมประเภทแรกนี้นะคะ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก และมีเส้นทแยงมุมนะคะ เส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นที่ลากจากมุม หนึ่งไปอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ เส้นทแยงมุมนี้ยาวเท่ากันนะคะ นี่คือคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ทีนี้ มาดูใบงานนะคะ เมื่อกี้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ใบงานนี้ค่ะ ใบงาน 7.1 นี้นะคะ รูปไหนคะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากขคงจฉคะ รูปไหนคะ รูปกอไก่นะคะ สี่เหลี่ยม ผืน ผ้า นะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันใช่ไหมทบทวน ด้านนี้ตรงข้ามกับด้านนี้นะคะ ด้านที่2ตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็มุมทุกมุม เป็นมุมฉากนะคะ และเส้นทแยงมุม เส้นสมมุติว่าตรงนะลูกนะ ยาวเท่ากันนะคะ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันนะคะ อันไหนคะที่เป็นคุณสมบัติของข้อของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ข้อ 1 ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน อันนี้ไม่ใช่ นะคะ ข้อ 2 มีด้านขนานกัน1คู่ไม่ใช่นะคะ อันนี้ขนานกัน2คู่นะ ข้อ 3 มีด้านประชิดยาวเท่ากัน ด้านประชิดคือด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันไม่ใช่นะคะ ข้อ 4 ด้านยาวเท่ากันทั้ง4ด้านไม่ใช่ค่ะ ข้อ 5 มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและมุมทุกมุมกลาง 90 องศา ข้อนี้นะคะ ข้อ 5 คือกอไก่ค่ะ เอากอไก่มาจับคู่กันนะคะ ไว้ด้านนี้ค่ะ ต่อไป เราไปดูรูปสี่เหลี่ยมรูปที่2นะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปที่2ค่ะ มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันค่ะ เห็นไหมคะ มุมทุกมุมเป็นมุม ฉากนะคะ เส้นทแยงมุม ยาวเท่ากัน และตั้งฉากนะคะ และตั้งฉากกันด้วยนะคะ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันและตัดกันเป็นมุมฉาก นะคะ ยาวเท่ากันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และตัดกันเป็นมุมฉากต่างกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือตรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ เส้นทแยงมุมไม่เป็นมุมฉากนะคะ เส้นทแยงมุมไม่ใช่มุมฉากนะ เป็นมุมแหลม เป็นมุมป้านนะคะ อันนี้เป็นมุมฉากทุกฉากเลยค่ะ นะคะ ต่างกันตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ กลับไปดู ใบงานที่ 7.1 ค่ะ รูปที่ 2 นะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ค่ะ ข้อไหนคะเป็นคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้าน ทุกด้านยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะ เส้นทแยงมุม ยาวเท่ากันและแบ่งครึ่งกัน และตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ ข้อ 1 นะคะ ขอไข่ค่ะไว้ตรงนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูรูปสี่เหลี่ยมรูปที่ 3 นะคะ รูปนี้นะคะ ด้านตรงข้าม ยาวเท่ากัน และขนานกันด้วยคะ ด้านตรงข้ามด้านนี้ขนานกับด้านนี้แล้วก็ตรงข้ามกัน แล้วก็เท่ากันนะคะ ด้านที่2ค่ะ เท่ากันและ ขนานกันนะคะ มุมไม่เป็นมุมฉากแล้วนะคะ มาดูที่เส้นทแยงมุมค่ะ เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งกันนะคะ เส้นนี้ สมมติถ้าเส้นนี้ เส้นนี้4นะ เส้นนี้ก็4นะคะ แบ่งครึ่งกันนะคะ สมมุติถ้าเส้นนี้4เส้นนี้6เส้นที่เป็นเส้น4จะตัดกับเส้น6ที่3ที่2นะคะ กับ3นะคะ ก็คือแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนี้เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานนะคะ ด้านขนานด้านตรงข้าม ยาวเท่ากันและขนานกัน2คู่นะคะคุณสมบัติ สี่เหลี่ยมด้านขนานจะคล้ายกับสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแต่มุมไม่เป็นมุมฉากนะคะ ข้อจจานค่ะ ด้านขนาน นะคะ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะคะ และเส้น ทแยงมุมแบ่งครึ่งกัน นะคะ โอเค ขนานกัน2คู่นะแล้วก็ขนานกัน2คู่ข้อนี้จอจานนะคะ ต่อไป รูปสี่เหลี่ยมต่อไปค่ะรูปนี้นะคะรูปสี่เหลี่ยมที่4เนี่ยคล้ายๆกับรูปที่2ก็คือจะมีด้านทั้ง4ด้านยาวเท่ากันด้านนี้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 ยาวเท่ากันนะคะทั้ง4ด้าน แต่ถ้าเป็นจัตุรัสเนี่ยมุมทุกมุมต้องเป็นมุมฉากนะคะแต่อันนี้ไม่เป็นมุมฉากนะมุมไม่เป็นมุมฉากจะเอียงคล้ายๆกับด้านขนานแต่ด้านขนานเนี่ยด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะแต่รูปนี้นะคะด้านทุกด้านยาวเท่ากันทั้ง4ด้าน ด้านตรงข้ามขนานกันนะคะ2คู่เส้นทแยงมุมค่ะเป็นไงคะ เส้นทแยงมุมตัดกันนะคะแบ่งครึ่งกันแล้วก็ตัดกันเป็นมุมฉากด้วย เห็นไหม นะคะอ่ะสี่เหลี่ยมด้านขนานข้อไหนเอ่ย ข้อคอควายค่ะ ไม่ใช่สี่เหลี่ยม เมื่อกี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยมด้านขนานนะลูกเมื่อกี้ครูลืม ชื่อนะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ กลับไปดูนะเหมือนจัตุรัสแต่เอียงนะคะ มุมไม่เป็นมุมฉากนะ ข้อ คอควายค่ะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ แล้วด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่นะคะ เป็นข้อ 4นะคะคอควาย ต่อไปค่ะ ไปดูคุณสมบัติของ รูปสี่เหลี่ยม รูปที่5นะคะสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ คุณสมบัติของมันก็คือ มีด้านขนาน1คู่นะคะด้านขนานก็คือด้านนี้ขนานกับด้านนี้นะคะ เส้นทแยงมุมค่ะ เส้นทแยงมุม ตัดกันค่ะ แต่เส้นทแยงมุมนี้ไม่แบ่งครึ่งกันนะคะ ตัดกันแต่ไม่แบ่งครึ่งกันนะคะ กลับไปดูค่ะ ข้อไหนคะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู มีด้านขนานหนึ่งด้านนะคะ ด้านนี้ขนานกับด้านนี้นะ รูปฉอฉิงนี่ไม่มีด้านขนานเลยนะคะ ไม่มีด้านไหนขนานกันเลยนะคะ เส้นทแยงมุมตัดกัน นะแต่ไม่แบ่งครึ่งกันนะน่าจะเป็นรูปนี้แหละ โอเคสี่เหลี่ยม คางหมูค่ะ คุณสมบัติอยู่ข้อไหนคะ มีด้านขนานกัน1คู่นะคะงองูค่ะ สุดท้ายค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะสุดท้ายนะเราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย รูปสี่เหลี่ยมสุดท้ายนะคะ คือรูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวค่ะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะหน้าตาคล้ายๆกับว่าวนั่นแหละนะคะนักเรียนเคยเล่นว่าวไหมมาดูนะคะคุณสมบัติก็คือด้านที่อยู่ติดกันจะยาวเท่ากันค่ะ ด้านนี้อยู่ติดกับด้านนี้เห็นไหมยาวเท่ากัน ส่วนด้านนี้อยู่ติดกับด้านนี้ก็ยาวเท่ากันนะคะ มีด้านที่อยู่ติดกันหรือเขาเรียกว่าด้านประชิดยาวเท่ากัน2คู่อันนี้คู่ที่1สีเหลืองคู่ที่2สีชมพูเห็นไหม เส้นทแยงมุมค่ะคือเส้นที่ขีดจากมุม1ไปมุม1เห็นไหมคะ เส้นทแยงมุมเป็นไงคะตัดกันนะคะแล้วเป็นมุมฉากนะคะ ตัดกันเป็นมุมฉากแต่ไม่แบ่งครึ่งกันนะเห็นไหมฝั่งนี้ยาวกว่าฝั่งนี้สั้นกว่าเห็นไหมคะเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งแบ่งครึ่งเส้นทแยงมุมอีก ครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งกันนะคะแต่ มีเส้นที่ถูกแบ่งครึ่งหนึ่งเส้นนะถ้าดูจากรูปนี้ก็เส้นที่ถูกแบ่งครึ่งคือเส้นนี้นะ เห็นไหมคะแบ่งครึ่งได้เข้ากันนะอีกเส้นหนึ่งไม่ถูกแบ่งครึ่งนะคะ มุมเป็นมุมฉากค่ะไปดูค่ะ ข้อที่เหลือก็คือข้อฉอชิงนะคะรูปว่าวค่ะ รูปว่าวก็จะเหลือข้อนี้นะคะด้านประชิด ยาวเท่ากัน2คู่นะคะ ด้านนี้เท่ากับด้านนี้นะคะด้านนี้เท่ากับด้านนี้โอเค นะคะเสร็จแล้วค่ะต่อไปนักเรียนทำใบงานที่ 7.2 นะคะเรื่องเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะคะดูคุณสมบัติเรื่องเส้นทแยงมุมค่ะอันนี้รูปสี่เหลี่ยมอะไรเราดูเส้นทแยงมุมนะคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหม นะคะรูปนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัส นะคะ รูปนี้สี่เหลี่ยม ขนม เปียกปูน นะคะมันด้านทุกด้านมันยาวเท่ากันใช่ไหมอันเนี้ย อันนี้ก็ด้านทุกด้านยาวเท่ากันเนาะ อันนี้ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก อันนี้สี่เหลี่ยมคางหมูค่ะสองด้านนี้ขนานกัน รูปนี้สี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมนี่รูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวนะคะ นักเรียนทำก็คือจับคู่ คุณสมบัติของเส้นทแยงมุมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแปะ อันนี้นะคะ ชนิดคุณสมบัตินะคะ คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนจะดูที่ไหน ดูคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมนะ เช่นผืนผ้าเนี่ย เส้นทแยงมุมจะ ยาวเท่ากันและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและตัดกันเป็นมุมฉาก สี่เหลี่ยมด้านขนานเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและตัดกันเป็นมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ เส้นทแยงมุมตัดกันแต่ไม่แบ่งครึ่งกัน และสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ เส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งแบ่งครึ่งเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง และเส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากันแต่ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ อันนี้คือนักเรียนดูคุณสมบัตินะ แล้วจับ คู่ค่ะ จับคู่เช่นรูป ที่1เนี่ยตรงคู่กับข้อ A B C D E เช่นเส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันคือข้อไหนคะ ไปกลับไปดูนะ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันลองทับดูสักข้อหนึ่ง ข้อไหนบ้างที่เส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน อันนี้นะ ใช่ อันนี้ก็ใช่ มี2อันค่ะ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันค่ะ คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหม ฉะนั้น อันนี้ก็จะต้องมีข้อ A เห็นไหม ซ้ำได้นะคะ เพราะว่า B ก็ข้อ2ก็ข้อ A เหมือนกันใช่ไหม เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันทีนี้เหลือ 1 2 3 4 นะคะ อันนี้ 1 2 3 4ที่เหลือนะคะ คุณสมบัติก็จับคู่ดูนะ ข้อแรกนี่ซ้ำไปแล้ว2อัน อันอื่นไม่ซ้ำแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ขอให้ทำด้วยถูกต้องนะคะ แล้วก็สนุกสนานกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ